สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมาอัปเดตในช่วงเย็นนะครับบอสบอย ซอแอนแล้วก็น้องพลอยน้องเพชรตอนนี้อยู่สารคามนะครับซอแอนมานอนอยู่สารคามมาพักผ่อนถึงน้องพลอยน้องเพชรส่วนบอสบอยก็เพิ่งออกงานนะครับวันนี้ไปงานศรีสะเกษศรีสะเกษนะครับ ไปเบิ่งว่าบรรยากาศน้องพลอยน้องเพชรนะครับไปส่งพ่อบอยพ่อบอยขึ้นรถไปทำงานสิเป็นแบบใดนะครับ
กลับมานอนบ้านครับก็ไปเบิ่งโรงแรมแป๊บหนึ่ง ง่วงนอนแล้วก็มาหลับตั้งแต่เที่ยงจนฮอด6 โมงแลงเลยครับ แสดงอยู่บ่ไกลอยู่ราชภัฏร้อยเอ็ด คุณแอนก็ไปงานกลางวันที่ปะทายนะครับ ก็กลับมาหาน้องเพชรน้องพลอยเพชรพลอย
เอาจ้าก่อนจ้าก่อนเอาจุ๊บพ่อก่อนพ่อจะไปแล้วจุ๊บ
ไปแล้วเด้อพ่อไปแล้ว สวัสดีจ้าก่อนจ้า
จ้าเอาจุ๊บพ่อก่อนจุ๊บพ่อก่อน
อาจุ๊บป่ะนี่
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อน
โอ้ยมีแต่น้ำลายแหม่
จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บพ่อ
เอาดูแม่จุ๊บพ่อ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 
เออ
ไปแล้วไปแล้วไป
ไปก่อนเด้อ
อันนี้ว่ากันในเศร้าจุบ
อุ้ยตัว
เสียงกดแม่ไหวเด้อ ไปเป็นกระเสียงกระโพกเขาพรรษาออกพรรษา
เสียงตดยังไง
เกินได้นั่น
ตอนออกมาแล้ว
อีกสัก3-4 วันอีก3-4 วันถึงจะได้เจอหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย เอาหอมแก้มมาเลยหอมแก้มมาหอมแก้มมา
อันนี้อยู่มันไปน้ำกันนั่นนี่สองคนนี่ไปน้ำกัน
ว่าต้องหอมแก้มกัน
สองคนนี่ไปน้ำกัน
หอมแก้มไหม
พี่พลอยไปกับแม่
โดดโดด
เอาจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยไม่ได้เจอนานจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
พี่พลอยไปกับแม่
เอาจุ๊บอันก่อนจุ๊บ จุ๊บอันก่อน
พ่อพ่อเออ
เออได้ไง เออได้ไง
มาพี่มาพี่
ทั้งแลนทั้งตีขาแม่ ทั้งแลนทั้งตีขา
เอาหนึ่ง สอง อึบ อึชาบ
<laughs>
ไปเร็ววันนี้ ต้อง
และนี่คือบรรยากาศนะครับ ไปส่งป้าป่าบอยพ่อบอยนะครับสำหรับน้องพลอยน้องเพชรส่วนซอแอนกับนอนสารคามเพราะว่ามื้อนี้นะครับการเล่นอยู่ประไทยนะครับ สำหรับ ซอแอนหลังจากเล่นงานอยู่ประไทยเสร็จก็กลับเดินทางกลับบ้านอยู่สารคามนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ และนี่คือโมเมนต์ความน่ารักมาอัปเดตให้พี่น้องแฟนคลับได้เบิ่งได้ชมกัน